เอ๊ะส้มตำฝีมือใครเนาะ
สวัสดีค่ะส้มตำราศีอ่อนค่ะ
วันนี้มาตำที่ไหนคะ
นี่ตำที่กระจับที่ฉะเชิงเทรา น้ำปลาร้าสีวันอร่อยมาก
ขอดูหน้าหน่อยนะ โอ้โหน่ากินมาก
รับรองว่าแซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บดีเลยค่ะ เอาวันละนิดวันละหน่อย กินซุมื้อแล้วมันก็เบื่อแต่ว่าส้มตำแล้วไม่มีคำว่าเบื่อนะคะ ที่ใส่ปลาร้าศิริพรเนาะออนซอนหลาย หลวงพ่อบอกว่าอร่อยนะที่บ้าน ตำให้ท่านฉันด้วยตอนเช้านะ แซ่บดีอ่ะ
น้ำลายไหลตามเลย
เมื่อ มึงฝีมือได้ ผู้ได้ตำกระแซ่บ ไอ้ตำกระแซ่บ ของมักไม้ไก่กองเนื้อคน เด้อ น่าดีเด้ออีแม่ ขนมจีนพ่อ ก็จะไปใส่ นี่ยังไง กินได้แล้วโอเค เตียว
ขยันจังเลยแม่นาง
หอมหอมหอม นั่งกินมาดิโอ้ยบักยางแสบเลย เบิ่งบรรยากาศที่สินั่งกิน ไอ้น้อสิมากินด้วย
หอมค่ะ หอม หอมมากๆ
มากินด้วยกันเอาจานมาเลย โอเคไหม
หอมน้ำปลาร้าศิริพรนะคะ
ใช่ เอาจานมาไปดูไป เรากินกันแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง มีปลากระดีด้วยนะ มีปลากระดี อะไร ขอยลองชวนจะข้ามกันนะเดี๋ยวว่าสั่นมาสีแล้วมันแสบดีเลย เมื่อนี้รู้สึกว่าอยากแห้งใส่มือนะแสบคนอีสานมาแล้ว ยกปล่อยกับของ ฝน
ค่ะ
เพิ่นกินเสียใจ แซ่บเลย
เดี๋ยวหนูไปเอาจานก่อนนะคะ
แม่น่ะอาจารย์ชอบมาเลย